กุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น เทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแน่เฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร คิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู ใจกราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณดอน พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร เนาะใครไป ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบรานเคารพคุณ ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ครูคือปูชนียบุคคล ท่านทำตนเป็นแบบอย่างให้เราเห็น เป็นดั่งร่าในราตรี เป็นดั่งดาวพราวระยับสวยจับจิต คอยส่องทิศส่องทางสว่างสี อบรมศิษย์เป็นพลเมืองดี สอนให้มีความรักคู่คุณธรรม สอนให้จำสิ่งที่พลาดเป็นบทเรียน พระคุณท่านยิ่งใหญ่เกินกำหนด ไม่มีหมดแม้วันจะผันเปลี่ยน ส่องสว่างกลางจิตดั่งแสงเทียน คอยภาคเพียรส่องศิษย์ถึงฝั่งเอ่ย ขอท่านได้โปรดเมตตารับพวกเราไว้ในฐานะเป็นศิษย์ขอเมตตาธรรมอันเปี่ยมล้นของท่านอาจารย์ ได้โปรดอบรมสั่งสอน ให้ความรู้และแนวทางปฏิบัติ หากยังมีสิ่งใดบกพร่อง ให้ความ หรือผิดพลาดประการใด กรุณาว่ากล่าวตักเตือน แนะนำ หรือลงโทษตามสมควร พวกเราขอน้อมรับคำสั่งสอนด้วยความเคารพ ทั้งนี้เพื่อความเจริญก้าวหน้าในอนาคต พวกเราทุกคนขอมอบตัวเป็นศิษย์ด้วยนะคะ